สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกทุกคนนะคะ วันนี้ก็อ่าได้ยินเสียงชัดไหม เสียงชัดไหม เสียงชัดเนาะ ชัดไหมเอ่ย ชัดนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเตยอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เตยจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ อ่า เดี๋ยวปักหมุดคอมเมนต์ไว้ก่อนนะคะ วันนี้เตยมาพูดถึงเรื่องอะไรนะคะ สิบเอ็ด ประโยชน์ของข้าวนะคะ ที่เราควรรู้นะคะ เออ เราสงสัยไหมคะว่าทำไมแบบ เฮ้ย เราเกิดมาทำไมต้องกินข้าวคะ ทำไมคนไทยคนเอเชียทำไมต้องทานข้าว สงสัยไหม สงสัยไหมทำไมเราต้องกินข้าว ใครสงสัยนะคะ คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ใครสงสัยคอมเมนต์ไว้เลย แล้วบางคนรู้ไหมคะว่า การทานข้าว ข้าวอะไรเอ่ยที่เรากินสะสมมาเป็นเวลานานแล้วจะทำให้เราเสี่ยงเป็นเบาหวานได้ เอ้ย มีนะคะ มีนะคะ ใครยังไม่รู้นะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นเตยขอกดแชร์ก่อนนะคะ แชร์ก่อน
อ่าเดี๋ยว
แชร์ก่อนนะคะ
ปักหมุดคอมเมนต์ไว้ก่อน
ได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ ชัดเจนนะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าเป็นสาระความรู้นะ โอเค ก็เดี๋ยวตรงนี้เตยขอแชร์ก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ เสียงชัดเจนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ประ เอ่อ สิบเอ็ด ประโยชน์ของข้าวนะคะ ที่ เอ่อ ใครหลายคนยังไม่เคยรู้นะคะ ทุกคนงงไหมว่าทำไมเอ้คนไทยคนเอเชียทำไมเกิดมาต้องทานข้าวนะคะ ใครยังไม่รู้ในคอมเมนต์กันมาเลยนะ ใครยังไม่เคยรู้นะคะ หรือดูไลฟ์นี้จบแล้วเราจะรู้ทันทีนะคะว่าทำไมคนไทยคนเอเชียถึงต้องทานข้าวนะคะ ใครยังไม่รู้นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาเลย สิบเอ็ด ข้อเลยนะ อ่า สิบเอ็ด ข้อนะคะ ที่หลายๆคนยังไม่รู้นะว่าทำไมเราต้องทานข้าว ทำไมเราต้องกินข้าว และประโยชน์ของข้าวนี่มีอะไรบ้าง แต่อันนี้บอกก่อนว่า มีข้าวตัวหนึ่งนะคะ ที่เราคนไทยกินกันเป็นจำนวนเยอะแหละ แต่ว่าเสี่ยงกินสะสมเป็นระยะเวลานานๆนะคะ เสี่ยงต่อการที่เราจะเป็น เบาหวานค่ะ แล้วก็คนไทยนี่คือโรค basic standard พื้นฐานมาตรฐานเลยกันคือเบาหวาน ทุกคนสังเกตไหมคะ ใช่ไหม คนไทยนี่เป็นโรค เอ่อ ยอดฮิตคือเบาหวาน ใช่ใช่ โอเค ก็โอเคค่ะ ตอนนี้แชร์เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึง สิบเอ็ด ประโยชน์ของข้าวนะคะ ทำไมเราต้องกินข้าวทุกวันนะคะ แต่อันนี้บอกก่อนนะคะว่า ข้าวขาวที่เราทานทุกวันน่ะ มันเสี่ยงต่อการที่เราจะเป็นโรคเบาหวาน เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า ตรงนี้ มันเราสังเกตไหมคะ เวลาที่เราทานข้าวขาวเราเคยกินข้าวเปล่าๆไหม เคยสังเกตไหมอมข้าวไปในปากเปล่าๆอะค่ะ รู้สึกได้ใช่ไหมคะว่า อ๋อ มันหวานเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลนั่นเอง ใช่ ข้าวขาวมันเป็นน้ำตาลนะคะ เราทานไปเราจะรู้สึกเลยว่ามันหวาน หวานอยู่ในปากเลยอะใช่ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพูดถึงสิบเอ็ดประโยชน์ของข้าว ข้าวอะไรที่ดีที่สุดตอนนี้ คือหลายๆคนบางบ้านอาจจะรู้แล้ว อย่างบ้านเตยเนี่ยคือแบบหันกลับมาทานที่แบบเป็นข้าวกล้อง หรือข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วนะคะ คือแบบเริ่มทานข้าวข้าวขาวน้อยลง ใช่ หันมาเป็นแบบข้าวกล้องข้าวไลฟ์แทน ตอนแรกก็ยังไม่ชินค่ะ ยังไม่ชิน เออ เพราะชอบบอกว่ามันแข็งโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็เริ่มแบบทานผสม แรกๆก็ทานผสมกับข้าวขาวมาก่อนอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณลงตอนแบบ ตอนนี้ก็สามารถทานแบบข้าวไลฟ์ข้าวกล้องได้โดยเพียวๆ โดยที่แบบไม่ต้องผสมข้าวขาวแล้ว จะเป็นประโยชน์มากกว่า แถมทำให้อิ่มนานด้วย อิ่มนานนะคะ แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลลดความอ้วนอะไรอย่างนี้ได้หลายหลายอย่างด้วยนะคะสำหรับข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ ใช่ โอเคค่ะ ก็สิบเอ็ดประโยชน์ของข้าวนะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ข้อหนึ่งนะคะ มันเป็นแหล่งพลังงานที่ดีค่ะ ที่คนไทยคนเอเชียนิยมทานกันเลย เพราะว่าข้าวเนี่ยมันเป็นคาร์โบไฮเดรตค่ะ เป็นแหล่งพลังงานที่ดีของร่างกาย แล้วก็สมองนะคะ หากเราใช้งานสมอง อยากได้ใช้งานได้แบบมีพลังเลยอ่ะ ก็อย่าลืมที่จะทานข้าวทุกเช้า เพราะว่าเช้าเราตื่นมาเนี่ยเราต้องใช้พลังงานตั้งแต่เช้าจนเย็นอยู่แล้วนะคะ ใช่ ใครที่ไม่ทานข้าวเช้านี่โหสมองอื้อตื้อเลยนะ ไม่มีพลังไม่มีแรงในการทำงานด้วยนะคะ โอเค แล้วก็ข้อสองนะคะ อาเอ่ออาหารเนี่ยต้านการอักเสบตามธรรมชาติเลยค่ะ เพราะว่าในขณะที่อาหารบางชนิดเป็นเอาแบบสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติ เพราะว่ามีอีกหลายอย่างที่เราได้รับนะคะ ซึ่งอาจจะมีผลทำให้สุขภาพของเราแย่ลง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ข้าวไม่มีกลูเตนค่ะ ก็ทำให้เหมาะสำหรับการบริโภคที่ง่ายได้เลย ใช่ แล้วก็ข้อสามค่ะ ช่วยลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งค่ะ เพราะว่าผลวิจัยพบว่าอาหารที่มีปริมาณเส้นใยสูงค่ะ มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้ ซึ่งข้าวเองก็มีเส้นใยอาหารสูงมากๆเหมือนกัน อ่า ใครยังไม่รู้นะคะ ก็นี่แหละเหตุผลที่เราทานข้าวกันมาตั้งแต่เด็กๆเนาะ เออ บ้านเราก็ปลูกข้าวปลูกอะไรอย่างนี้เนาะ ใช่ แล้วก็ข้อสี่นะคะ สุขภาพของระบบประสาทค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ที่ถ้าคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะคะ ค่ะ ข้อสี่ค่ะ บำรุงระบบประสาทนะคะ ข้าวเป็นแหล่งวิตามิน บี ที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ เพราะว่ามีส่วนช่วยในการพัฒนาของระบบประสาทนะคะ วิตามิน บี เนี่ยยังมีบทบาทสำคัญในการผลิตการสื่อสารของประสาทด้วย อ่า ข้อห้านะคะ ข้อห้าแล้วนะคะ การส่งเสริมสุขภาพหัวใจค่ะ เพราะว่าคนที่กินข้าวเป็นประจำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีระดับคอเลสเตอรอลที่ดีกว่าคนที่ไม่ได้กิน ใช่ เพราะว่าข้าวเนี่ยสามารถลดอัตราการสะสมของคราบไขมัน แล้วก็ภายในผนังหลอดเลือดได้ พอลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดสมอง อืม ใครที่ยังไม่รู้นะคะ รีบเลยนะคะ ทานข้าวทุกเช้าดีที่สุดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อที่หกนะคะ ป้องกันการท้องผูกค่ะ ตามที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าข้าวคือแหล่งผลิตพลังงานชั้นดีเลย แล้วก็มีเส้นใยอาหารที่เยอะมากค่ะ ดังนั้นหมายความว่าช่วยป้องกันการท้องผูกได้ด้วยนะคะ อ่า นี่เลยนะ ใครขับถ่ายไม่ปกตินะคะ ทานข้าวนะคะ จะช่วยได้ เพราะว่ามันมีเส้นใยที่เยอะมาก แล้วก็มีแหล่งพลังงานที่ดีและครบถ้วนด้วยค่ะ แล้วก็ข้อเจ็ดนะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ข้าวขาวนะคะ ทำงานได้ดีในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ เพราะว่าข้าวกล้องเนี่ย เอ่อ ตรงนี้เป็นข้าวที่มีเส้นใยจำนวนมากๆเลย เมล็ดข้าวนะคะ ทำหน้าที่ยับยั้งการดูดซึมกลูโคส อ่า คือดีมากๆนะ เห็นไหม ข้าวกล้องคือดีมากนะคะ หลายบ้านคือทานกันแหละ ข้าวกล้องข้าวไลฟ์เบอรี่นะคะ อ่า ค่ะ ข้อแปดนะคะ แหล่งโปรตีนมังสวิรัติที่ดีค่ะ สำหรับคนที่ทานมังสวิรัตินะคะ ยากที่จะหาโปรตีนทานได้ในแต่ละวันค่ะ ข้าวจึงเป็นแหล่งโปรตีนและก็คาร์โบไฮเดรตที่ดีค่ะ ที่เป็นอีกทางเลือกให้คุณได้เลย อืม เป็นประโยชน์มากๆนะคะ เป็นแหล่งมังสวิรัติ โปรตีนมังสวิรัติที่ดี อืม ข้อเก้าค่ะ รองรับระบบภูมิคุ้มกันของคุณค่ะ ข้าวเนี่ยสามารถช่วยในการเจริญเติบโตของแบคทีเรียโปรไบโอติกในลำไส้ ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ดีที่จะช่วยให้ลำไส้เราแข็งแรงค่ะ โอ้ยลำไส้แข็งแรงก็ขับถ่ายง่ายถ่ายคล่องแน่นอนนะคะ ค่ะ แล้วก็ข้อเก้าค่ะ เป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติเลย เพราะว่าถือเป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติเพราะอะไรคะ เมื่อทานข้าวไปเนี่ยจะเพิ่มความถี่ในการปัสสาวะค่ะ ถือเป็นการช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย เออ การที่เราขับของเสียออกจากร่างกายอ่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องขับออกมาเป็นอุจจาระอย่างเดียวนะ ปัสสาวะก็ใช่ เออ ใช่ ปัสสาวะ เหงื่อ อุจจาระหรือเลือด อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการขับของเสียออกจากร่างกาย ใช่ ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบเอ็ดนะคะ ข้าวกล้องค่ะ เป็นแหล่งสำคัญของซีลีเนียม เอ้ย ซีลีเนียมนะคะ เป็นแร่ธาตุหายากที่หลายคนไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินกันไหมเอ่ย ใครเคยได้ยินคำว่าซีลีเนียมไหมคะ คอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อย ใครเคยได้ยินคำว่าซีลีเนียมมั่ง ใครไม่ได้ยิน เอ่อ ใครไม่เคยได้ยินนะคะ คอมเมนต์กันมาเลย ใครไม่เคยได้ยินนะคะ ซีลีเนียมคืออะไรนะคะ เป็นแร่ธาตุหายากที่หลายคนไม่เคยได้ยินมาก่อนค่ะ เพราะว่าช่วยในการเผาผลาญแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพทางเพศของผู้ชาย อ้าว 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 คุณผู้ชายค่ะ คุณผู้ชาย <laughs> เชื่อกันว่านะคะ ซีลีเนียมเนี่ยยังช่วยลดอากาศการกลายพันธุ์ของ ดี เอ็น เอ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้ด้วย อือหือ โอเค สุดยอดมากๆนะคะ ก็สรุปว่าซีลีเนียมเนี่ยก็เป็นแร่ธาตุที่หายากมากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นผลดีกับคุณผู้ชายนะคะ ก็อันนี้จบไปแล้วนะคะ สิบเอ็ด ข้อประโยชน์ของข้าวที่เราควรรู้ แล้วก็หลายคนยังไม่เคยรู้ว่าทำไมเราจะต้องกินข้าวด้วยนะคะ กินข้าวกันตั้งแต่เล็กจนโตเลย อ่า ก็อันนี้เตยได้บอกไปครบถ้วนกระบวนความนะคะ แล้วอันนี้เตยเสริมอีกนิดนึงว่าตอนนี้นะคะ หลายๆบ้านอาจจะรู้แล้ว หลายๆบ้านอาจจะยังไม่รู้นะ อ่า คลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นวิดีโอความรู้ยังไงเตยแนะนำให้ช่วยกันแชร์นะคะ ช่วยกันไลค์แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์เพื่อกระจายความรู้ไปเนาะ เผื่อหลายคนยังไม่เคยรู้ อันนี้บอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้อยากให้คนไทยนะคะ หันกลับมาทานเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ใช่ เพราะข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ จะมีประโยชน์ที่มากกว่าข้าวขาว เพราะข้าวขาวเนี่ยเขาจะขัดขัดเม็ดสีข้าวอะค่ะ ออกไปหมดแล้ว พอมันออกไปแล้วเนี่ยแสดงว่าสารอาหารและประโยชน์ของมันอาจจะมีน้อยมากๆ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยทานไประยะเวลานานๆสะสมไปนานๆนะคะ มันจะเสี่ยงทำให้เรากลายเป็นโรคเบาหวาน เพราะโรคยอดฮิตของคนไทยคือโรคอะไรคะ เบาหวาน เออ คนไทยเป็นโรคเบาหวานแบบเยอะมาก จริงๆ ซึ่งเกิดจากการที่เรากินข้าวขาวนี่แหละ จริงๆ แต่ว่าหลายบ้านเริ่มรู้แล้วนะคะ ก็จะหันมากินเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีมานานมากแล้วนะ จริงๆ เพราะว่าเตยเคยเห็นตั้งแต่สมัยเตยแบบเด็กๆอ่ะ เออ เคยเห็นแบบนานมากแล้วว่ามันมีข้าวไรซ์เบอร์รี่มา แต่มันยังไม่เป็นที่ยอดฮิตที่นิยมไง ที่แบบเราก็จะไม่ทานกัน เพราะว่าที่สำคัญเลยแหละ มัน มันน่าจะแข็ง มันน่าจะอะไรประมาณนี้แหละ คนไทยเลยแบบไม่ฮิตไม่นิยมทานกัน เพราะว่าข้าวขาวมัน ทานง่ายกว่า อ่ะ หวานด้วย คนไทยนี่คือเสพหวานแน่นอน เออ ลองอมข้าวเปล่าๆนี่คือหวานเลยค่ะ เอ้ย ระหว่างรอตักกลับนี่เราจะกินข้าวเปล่าๆก่อนนี่คือรู้ได้เลยว่ามันหวานนะคะ เออ สังเกตดูดีๆนะคะ ก็นั่นแหละมันทำให้เราเสี่ยงนะคะ สะสมไปนานๆ จะทำให้เรากลายเป็นโรคเบาหวานได้ อ่า ก็เน้นนะคะ บางบ้านที่ยังไม่รู้ว่า เออก็ไม่ชอบกินแบบข้าวกล้องข้าวไลฟ์อะไรเงี้ย ทำยังไงน่ะ แนะนำปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินจริงๆ มัน มันเปลี่ยนได้ มันเปลี่ยนได้ แรกๆอาจจะยังไม่ชิน ก็อาจจะต้องแบบหุงผสมกับข้าวขาวไปก่อนแรกๆ อ่ะ ผสมกันไปก่อนเหมือนบ้านเตยตอนนี้บ้านเตยก็แบบทานผสมกับข้าวขาวมาเรื่อยๆ แล้วพอนั้นเราก็ค่อยเพิ่มปริมาณข้าวไลฟ์ข้าวกล้องให้มันเยอะขึ้น เพราะว่าเรากินพวกนี้เพียวๆมันมีประโยชน์มากกว่าอยู่แล้ว ตรงที่มันช่วยทำให้เราอิ่มทนนานด้วย ลดความอ้วนได้ด้วย ลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ แล้วก็โอ้มีพลังงานสูงมาก มีไฟเบอร์กากใยที่สูงมาก อิ่มทนนานไม่อ้วนนะคะ แล้วก็พวกลดคอเลสเตอรอลลดอะไรพวกนี้ได้ดีมากๆ แล้วก็มีประโยชน์มากกว่าข้าวขาวเยอะมากนะจ๊ะ แล้วก็ไม่เสี่ยงเป็นโรคอะไรด้วย อ่า โอเค ใครรู้ประโยชน์ของพวกนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่า ข้าวขาวงดได้งดเนาะ เริ่มเริ่มงดได้เลย หันมาเป็นบริโภคข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีกว่านะคะ โอเคนะทุกคน ก็ใครนะคะว่าคิดว่าคลิปนี้นะคะ เป็นแบบ ความรู้นะคะ สาระความรู้ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ก็สามารถแชร์บอกต่อบอกกล่าวทุกคนได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตยยังไงฝากติดตามเตยได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจต่างๆของเตยนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ของเตยนะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ ก็เล่นนะคะ จะเป็นเฟซหลักของเตยก็ได้อะเป็นเฟซเอ่อเพจนะคะ TikTok YouTube นะคะ <laughs> เดี๋ยวได้ทุกช่องทางนะคะ ติดตามเตยได้ทุกช่องทางเลย โอเคค่ะ แล้วก็ไว้เราจะมาให้สาระความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะจ๊ะ เตยลาไปก่อนแล้ว ไปแล้วนะ <laughs> เตยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย